ด้อพี่น้อง ให้กำลังใจกันเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีก็จะได้ลงได้เนาะก็ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณพี่น้องทุกคน ที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันขอขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณแม่น้องเด้แม่น้องเด้ก็พักผ่อนเด้อขอบคุณนะพี่น้องทุกคนเนาะ เอาที่สะดวกเด้อพี่น้องมาให้กำลังใจกันเพราะเราก็ไม่ได้ขึ้นไร่ก็ทุกวันน่ะเนาะให้กำลังใจกันได้วันนี้ไม่มาก็วันหลังก็ได้เด้อใครเหนื่อยก็พักผ่อนได้ไม่เป็นไรเด้อขอบคุณมากๆให้กำลังใจกันเนาะ เราก็มีเขาเรียกอะไรขึ้นได้แทบทุกวันน่ะเนาะ วันไหนเหนื่อยก็ไม่ต้องวิ่งทักทายให้กำลังใจกันเนาะก็ขอบคุณมากๆเอาที่สะดวกเอาที่ว่างๆเอาที่สบายๆเนาะให้กำลังใจมาบ้านผมเนี่ยก็แบบที่สบายๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณมากๆขอบคุณคุณกิตนาขอบคุณมากๆที่แวะมาทักทายเนาะ ขอบคุณมากๆนอนหลับนอนหลับขอบคุณมากๆนอนหลับฝัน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 ขอบคุณมากๆเลย ก็ให้กำลังใจกันได้เนาะก็ขอบคุณเอาที่สะดวกสบายเนาะเอาว่างๆมาให้กำลังใจกันเนาะไม่ว่างก็ไม่เป็นไรเด้อพี่น้องให้กำลังใจกันเนาะ มาบ้านผมเนี่ยก็สบายๆให้กำลังใจกันได้ ว่างก็มาให้กำลังใจกันเนาะก็ขอบคุณน้องลูกหนอนอ้าวน้องลูกหนอนนี่ขายาวมากๆเลยวิ่งเร็วมากๆ <chuckles> น้องลูกหนอนเนี่ย ขอบคุณมากๆเด้อเนี่ย เดี๋ยวก็จะจับ น้องลูกหนอนไปเดินแบบคู่กับ ยายบุญเด้อเอาน้องลูกหนอนไปเดินแบบคู่กับยายบุญนี่ ขอบคุณมากๆเด้อไปเดินแบบคู่กันเลยนี่ ผมจะคอยให้นะ ให้คะแนนเนาะให้คะแนนให้กำลังใจกันก็พอขอบคุณมากๆให้น้องลูกหนอนกับยายบุญนี่ เดินแบบแข่งกันเนาะก็ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณมากๆก็แวะมาทักมาทายกำลังใจกันได้เนาะก็ขอบคุณ8ล้านดวงใจก็ขอบคุณมากๆ วันนี้ไม่ได้มาให้กำลังใจก็วันหลังก็ได้เด้อพี่น้อง ก็ขึ้นไลฟ์แทบทุกวันนั่นแหละเนาะก็ให้กำลังใจกัน วันนี้ไม่ว่างก็วันพรุ่งนี้ก็ได้ ให้กำลังใจกันเอาที่สะดวกๆเนาะ ให้กำลังใจกันก็ขอบคุณมากๆว่างก็มาให้กำลังใจไม่ว่างก็ไม่เป็นไรเด้อพี่น้องก็ขอบคุณมากๆก็จะขึ้นไลฟ์แทบทุกวันนั่นแหละ ถ้าวันไหนไม่ได้ขึ้นไลฟ์ก็จะแจ้งชุมชนหลังชุมชนไว้เนาะ แต่ที่รู้ๆวันที่ 13 14 2วันนี่ไม่แน่ใจเด้อพี่น้อง ผมไปกรุงเทพเนี่ยจะขึ้นได้ยังไงได้ยังไม่รู้เลยเน็ตจะมีไม่มีก็ไม่รู้เน็ตมือถือนี่ก็ โอ้เอาแน่นอนไม่ได้ดอกเน็ตมือถือ บางทีไปบางที่สัญญาณก็ไม่มีเลยเคยแล้ว ไปบางที่สัญญาณนี่รกหมดเลย ถ้าเป็นเน็ตบ้านเพราะว่าเนาะถ้าเป็นเน็ตมือถือนี่ไปนอกสถานที่นี่ บางทีก็ขาดๆหายๆบางทีก็หมุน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 อย่างนั้นเนี่ยเออเนี่ย เคยแล้วผมเคยไปไล่นอกสถานที่แล้ว ถ้าเน็ตไม่แรงจริงเนี่ย ไลฟ์สดไม่ได้เลยแหละ ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณน้องลูกนอนขอบคุณมากๆ ขอบคุณแม่ติ๊กขอบคุณ FC แม่ติ๊กขอบคุณน้องพลอยขอบคุณคุณถาปณีขอบคุณแม่นกแรขอบคุณแม่น้องเร FC แม่น้องเรขอบคุณน้องอนันต์ขอบคุณคุณสุชาติขอบคุณหมาแมวเริ่มเรบ้านแม่น้องเรขอบคุณน้องลูกนอนขอบคุณมากๆที่แวะมาทักมาทายกันเนาะตอนนี้อีก1 นาทีผมก็จะลงได้เด้อขอบคุณ ทุกๆกำลังใจที่มามอบให้เนาะ ขอขอบคุณมากๆแวะมาทักมาทายกำลังใจผมได้เด้อก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจก็ขอบคุณมากๆ